เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับว่านี่เป็นการเดินทางที่ถ้าเอาเรื่องของเวลา
ครับ
และพลังงานมาคิดเป็นต้นทุนนะก็มีประสิทธิภาพที่สุดเพราะว่าอดีตนายกทักษิณเดินทางออกจากประเทศไทย สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับ
แล้วกลับมายังไม่ถึง สิบเจ็ด
อืม
นาฬิกา
ครับ
ห้าโมงเย็นของวันเดียวกันนะ
อือๆ
ไม่ได้ค้างนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปคราวนี้เนี่ยเป็นการไปแบบเอาเนื้อล้วนอะ
อ้อ
ทั้งนายกอันวาร์ อิบราฮิมซึ่งก็คงจะต้องงานยุ่งเพราะเป็นหัวหน้ารัฐบาลในปัจจุบันแล้วก็สุลต่านโบลเกียหรือว่าสมเด็จพระราชาธิบดีฮาเซนัลโบลเกียซึ่งทรงเป็นทั้งประมุขของบรูไนและเป็นทั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ของบรูไนด้วยเพราะนั้นทั้งสามท่านเนี่ยจึงไปเจอกันด้วยเวลาที่จำกัดจำเขี่ย
อืม
แต่ว่ามีเวลาได้คุยกันนานมาก
ครับ
ผมดีใจในขั้นนี้เป็นขั้นแรกเพราะฟังดูเหมือนเรื่องเล็กนะ
เออ
แต่ว่าสามท่านเท่าที่ผมรู้จักเนี่ย
ครับ
นิสัยตรงกันคือตัดพิธีออกให้หมดเลย
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องมีพิธีกันละเพื่อนเก่า
อืม
เข้าสู่ห้องคุยกันเลยแล้วก็นั่งคุยกันได้นานหลายชั่วโมงมากในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ไปเยือน
ครับ
นี่คือข้อแรกที่อยากจะเล่าเกร็ดให้ฟังก่อนอันนี้เป็นเรื่องเล็กนะครับ
ครับ
เรื่องใหญ่ที่คุณเก่งถามเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเราไม่เคยคิดถึงอาเซียนหรือว่าสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ซึ่งรวมสิบประเทศของเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีประสิทธิภาพมากนึกออกไหม
ครับ
ไปตามรูทีนไปตามรูปแบบประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือ Senior Officials ซึ่งส่วนใหญ่คือปลัดกระทรวงการต่างประเทศระดับรัฐมนตรีหรือ เอ เอ็ม เอ็ม ASEAN Ministerial Meeting แล้วก็มาสูงสุดคือระดับผู้นำคือ Summit อาเซียน Summit ซึ่งมีปีละครั้ง
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนประธานเป็นอีกประเทศหนึ่งตามลำดับตัวอักษรพูดง่ายๆคืออาเซียนดูเป็นข้าราชการมากๆไม่ค่อยจะเป็นนักธุรกิจหรือนักบริหารเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่เราดูคราวนี้สิครับเอานักบริหารอย่างคุณทักษิณเข้าไปสุลต่านโบลเกียก็ทรงจัดการประชุมที่เหมือนกับการบริหาร
อ้อ
เป็นการประชุมทางด้านการบริหารเป็น executive meeting ไม่ใช่
ครับ
diplomatic meeting
ครับ
เป็นธุรกิจหรือเป็นแบบบริหารไม่ใช่แบบการทูต
อืม
นายกอันวาร์ อิบราฮิมก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาเซียนครั้งนี้นอกจากจะได้สาระสำคัญว่า
ครับ
อะไรคือช้างในห้องที่ว่าที่ท่านพูดนะ
อ้อๆ ครับ
คือตัวใหญ่ขวางทุกเรื่องอยู่ซึ่งต้องแก้ให้ได้ก่อนคือเรื่องเมียนมาเนี่ย
ครับ
เรายังได้บรรลุถึงรูปแบบ
อืม
ของการทำงานในอาเซียนที่มีลักษณะเรียกว่าอะไร minimalist
ครับ
คือเหลือแต่เนื้อที่จำเป็น
อืม ครับ
ของที่เป็นกระพี้หรือเป็นสิ่งเอาออกไปหมดเลย
อืม
ไม่ต้องตรวจแถวกองเกียรติยศ
ครับ
ไม่ต้องไปเดินผ่านคนที่มาโบกธง
อือ ๆ ๆ
ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นมาถึงก็มุ่งตรงไปที่ห้องประชุมกัน
ครับ
กินข้าวกันนิดหน่อยแล้วก็ประชุมกันต่อจนเดินทางกลับ
อ้อ
ส่วนเรื่องสำคัญคือเรื่องเมียนมาเนี่ยคุณทักษิณใช้คำที่ดีมากคือ the elephant in the room
อืม ๆ
ธรรมดาเนี่ยช้างมันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วมาอยู่ในห้องซึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็คงจะคับที่คับความรู้สึกไปหมดนะแต่ประโยคนี้ขออนุญาตไปที่ภาษาก่อนนิดนะจะได้เข้าใจในภารกิจ
ครับ
เป็นประโยคที่นำมาใช้ในการพูดในเชิง ประชดประชันสมัยก่อน
อืม
คุณทักษิณไม่ได้พูดประชดหรอกแต่คนที่พูดเป็นคนแรกเนี่ยเขาพูดเชิงประชดว่า
ครับ
คนบางคนเนี่ยขนาดมีช้างยืนอยู่ในห้องรับแขก ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องสำคัญคืออะไรมองข้ามไปเรื่องอื่นหมดเลย
ครับ
มันเลยกลายเป็นสำนวนพูดที่ว่า you cannot fail to see the elephant in the room เดินเข้าไปไหนในห้องไหนก็ตามไม่มีทางจะไม่เห็นช้างเพราะตัวมันใหญ่เหลือเกิน ก็เหมือนกับการทำงานและการบริหารทุกที่
ครับ
เมื่อเราเข้าไปรับบังเหียนการบริหารแล้วไม่มีปัญหาเนี้ยไม่มีทางจะพ้นสายตาได้เลยมันใหญ่เหลือเกินมันค้ำทุกอย่าง นั่นคือความหมายแรกคือมันใหญ่มาก ความหมายที่สองอันนี้น่ากลัวกว่าคือว่า
ครับ
ทั้งสามท่านเนี่ยทั้ง สุลต่านโบเกียทั้งนายกอันวาอิบราฮิมทั้งนายกทักษิณชินวัตรเนี่ย มีความเห็นตรงกันว่าถ้าไม่แก้เรื่องเมียนมาแล้วแก้เรื่องอื่นตามลำบากมาก
โอ้ ครับ
ผมเรื่องนี้มาวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าทำไมทั้งสามท่านคิดอย่างนั้น ผมก็คิดอย่างนั้นแต่ไม่ได้ชัดเจนเหมือนที่ทั้งสามผู้นำท่านคิด
ครับ
จนกระทั่งพอทราบถึงผลการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นถึงได้เข้าใจ สามผู้นำท่านคิดอย่างนี้
ครับ
ท่านมองว่าเมียนมาเนี่ยเป็นกรณีที่แสดงถึงความ ใช้คำว่าอะไรถ้าไม่เกรงใจกันคือบ้านป่าเมืองเถื่อน มากที่สุดกรณีหนึ่งของโลก ไม่ค่อยจะมีประเทศไหนที่เกิดปัญหาการเมืองภายใน
ครับ
ถึงขั้นรบราฆ่าฟันกันถึงขั้นใช้กำลังกองทัพอากาศ ฆ่าประชาชนในประเทศตัวเอง ถึงขั้นที่ประชาชนจำนวนมากซึ่งไม่ใช่เป็นคนที่ไร้การศึกษาแต่เป็นครูเป็นหมอเป็นวิศวกรพระสงฆ์
ครับ
นักศึกษาปัญญาชนต้องหนีตายออกมาอยู่ในป่าหรือข้ามฝั่งมายังประเทศไทยมากเท่าเรื่องเมียนมา เพราะฉะนั้นผู้นำสามท่านก็มองว่าถ้าแก้ไขเรื่องเมียนมาไม่ได้แสดงว่าอาเซียนไม่มีประสิทธิภาพที่จะทำงานอื่นละ
อืม
นี่คือเหตุที่ต้องจับเรื่องนี้ก่อนเลย
ครับ
ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ทั้งที่สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะก็คือว่ากลุ่มต่างๆที่เคยสู้รบกันถึงห้าสิบกลุ่ม
ครับ
ได้รวมกันมาเป็นสิบห้าแล้วกลายมาเป็นประมาณสามกลุ่มในตอนนี้และสามกลุ่มนี้ก็ สัญญากันว่าจะรบจนกระทั่งชนะรัฐบาลพม่าที่เนปิดอร์ แต่รัฐบาลพม่าก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะยอมสละอำนาจตรงนี้แต่อย่างใด
ครับ
ทั้งที่มีนองหลายผู้นำของเมียนมาซึ่งได้รับอำนาจมาจากการรัฐประหารเนี่ยก็ถูกต่อต้านคว่ำบาตรจากประเทศต่างๆครบถ้วนหมดเลยแทบจะเดินทางไปไหนไม่ได้
ครับ
เพราะแม้กระทั่งประเทศที่เดินทางไปได้ก็อาจจะไปถูกจับที่นั่นเนื่องจากไปมีคนตั้ง คดีต่างๆฟ้องเอาไว้ล่วงหน้าใช่ เพราะในเหตุผลที่สองก็คือ elephant in the room ตรงที่ว่าถ้าไม่แก้ตรงนี้ก็เรียกว่าอาเซียนไม่มีน้ำยาจะไปแก้เรื่องอื่น แล้วข้อสามก็คือว่า อาเซียนจะทำอะไรต่อไปลองดูเรื่องที่นายกทักษิณนายกอันวาคุยกันเมื่อคราวก่อนนี้ครับ
ครับ
เรื่อง เอ ไอ นะจะช่วยเศรษฐกิจอาเซียนนี่ยังไง เรื่องน้ำทั้งน้ำทะเลหนุนอันเกิดจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและการรักษาทรัพยากรน้ำเพื่อการกินการใช้และการอุตสาหกรรมในแต่ละประเทศ
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายคนหรือ mobility ทั้งหมดที่พูดเนี่ยมันคือปัญหาที่พม่ากำลังเผชิญอยู่ทั้งหมดเลย คือปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ในพม่านั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เครื่องมือเข้าไปแทนคน
ครับ
แต่พม่าหรือเมียนมาเนี่ยได้พาประเทศย้อนหลังล้าหลังกลับไปจนเรียกว่าต้องไปแก้ปัญหาเรื่องคนก่อน เป็นการติดลบของอาเซียน
ครับ
แน่นอนประเทศอื่นๆพร้อมที่จะไปทาง เอ ไอ แล้วแต่เมียนมายังรบกันอยู่ในป่าก็ต้องหาทางตกลงกันให้ได้เพื่อจะมาวางการศึกษาขั้นพื้นฐานวางระบบขั้นพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็นำเอาสิ่งนี้เข้าไปใช้ในการพัฒนาอาเซียนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำนะครับพม่าเองก็มีปัญหาเรื่องน้ำค่อนข้างเยอะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มีพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับน้ำทะเลและพื้นที่ที่อยู่ไกลนะฮะเพราะการพูดเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีความสงบและมีสันติภาพในระดับหนึ่ง
ครับ
เอางี้ก็แล้วกันว่าเราแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะปัญหาการสู้รบในเมียนมา
อืม เชื่อมโยงกัน
เพราะว่าบางพื้นที่เราเข้าถึงไม่ได้หรือคนที่เราจะคุยด้วยก็ไม่มีตัวตนไม่รู้ใครใหญ่ตรงนั้นมีแต่กลุ่มกองโจรซึ่งรัฐบาลไทยก็ไม่สามารถจะคุยกับกองโจรได้นะ
ครับ ครับ
คุยได้เฉพาะกับรัฐบาลเท่านั้น
อ้อ
เพราะถ้าหากไปคุยกับกองโจรก็เท่ากับว่าเรายอมรับอำนาจของกองโจรนั้นแต่กองโจรเป็นคนคุมพื้นที่
ครับ
ที่มีการเผามีการทำลายซากพืชต่างๆซึ่งนำมาสู่หมอกควันที่ลอยเข้ามาอย่างประเทศไทย
ครับ
และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ mobility คือการเคลื่อนคนเนี่ยซึ่งตรงนี้เมียนมากลายเป็นกรณีการเคลื่อนคนที่สร้างความกังวลเนื่องจากว่าคนที่มาไม่ได้มาตามธรรมชาติไม่ได้มาเพราะเห็นประเทศไทยทำมาหากินดีและขออนุญาตเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวแต่เข้ามาเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องหนีภัยมา
ครับ ครับ
คนที่มาแบบนี้เนี่ยก็มักจะเป็นภาระของเจ้าของบ้านเพราะอย่างน้อยที่สุดเอกสารต่างๆบางทีก็มาไม่ครบการแสดงจุดประสงค์จุดยืนว่าจะมาอยู่ตรงไหนอย่างไรก็บอกไม่ได้เพราะต้องอาศัยอยู่หลบๆซ่อนๆในระยะแรก
ครับ
ปัญหาเมียนมาก็เลยกลายเป็นปัญหาไทย
อืม
นะฮะเอาละพูดไปเดี๋ยวก็ยาวไป
ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องอาเซียนเนี่ยมันกลายเป็นมีชีวิตชีวาขึ้นมาจากการเห็นสามท่านเนี่ย
อืม นี่ทีมงานขึ้นให้นะครับ
อยู่ในจอเนี่ย
ครับ
นี่เราดูสิครับแต่ละคนเนี่ยโอ้แต่ผมมองจอนู้นดีกว่านะ
ครับ
อันวาอิบราฮิมซ้ายสุดสุลต่านโบลเกียคนกลางและนายกทักษิณชินวัตรคนขวาสุดที่น่าสนใจก็คือว่า ประเทศมาเลเซียกับไทยเนี่ย มีพรมแดนประชิดติดกัน
ครับ
มีปัญหาระหว่างกันหลายเรื่องให้ต้องแก้ เช่นคนสองสัญชาติ ปัญหาเรื่องของ เอ่อผู้ประกอบศาสนธรรมแบบหัวรุนแรงนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับของและคนที่หนีภาษีหรือว่าผิดกฎหมายเคลื่อนผ่านแนวชายแดน เนี่ยดูภาพนี้ดีกว่า
ครับ
นี่คือ body language
อ้อเก่งถามเป็น
ภาษาร่างกายที่บอกว่าแต่ละคนมีความใกล้ชิดกันแค่ไหน
ครับ เก่งถามความรู้ แล้วก็อยากได้เกร็ดความรู้ด้วยนะ ทั้ง สามท่านเนี่ยสนิทสนมกันขนาดไหนครับ
อืม
เพราะว่าเก่งพยายามดูในฐานะนักข่าวนะ คือสีหน้าแววตา
อืม
Body Language Body Language แบบที่อาจารย์บอกว่า
เขาไม่ใช่คนแปลกหน้าระหว่างกันถูกไหม
รู้สึกว่าสนิทสนมกันมาก แล้วก็ใกล้ชิดกันมาก รู้สึกเป็นธรรมชาติอะนะครับ แต่ละภาพที่เก่งมอง
ก็คงเล่าได้แล้วละมั้ง
ครับ
เอา เอาคู่น้อยแล้วมาหาคู่มากนะ
ครับ
ความสนิทนะครับ
อืม
อันนี้ผมผมประเมินเอาจากตัวเองนะ
ครับ
ก็คือนายกทักษิณกับนายกอันวาอิบราฮิม นายกทักษิณเนี่ยไม่ได้สนิทกับนายกอันวาอิบราฮิมเพราะว่าในยุคของท่านเนี่ยนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนั้นไม่ใช่อันวาอิบราฮิม
อ้อ ครับ
แต่เป็นนายกที่ตามหลัง
อืม
นายกรัฐมนตรีดรมหาเธียร์มูฮัมหมัดมา
โอ้ครับ ครับ
ก็มีทั้งท่านนายกที่ตามมาในตอนนั้นเนี่ยเช่นอับดุลลาบาดาวี
อืม ๆ
ตามมาด้วยนายกตนกูอับดุล ท่านราจีบนะที่เป็นลูกของตนกูอับดุลราซัก
ครับ
แล้วก็มาถึงนายกอีกหลายคนใช่กว่าจะมาถึงอันวาอิบราฮิมซึ่งก็มาเป็นนายกตอนที่เรียกว่า สภาพทางการเมืองเนี่ยก็เสื่อมโทรมไปเต็มทีละ
ครับ
ไม่เหมือนเมื่อตอนอายุสี่สิบกว่าที่คุณอันวาเป็น rising star เป็นดาวรุ่งเป็นเบอร์สองดรมหาเธียที่จะเข้ารับตำแหน่งต่อไปเป็นเป็นความหวังอย่างมากนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่ได้เป็นตอนนั้น
อืม
แต่เมื่อมาเป็นตอนอายุมากเนี่ย
ครับ
ก็น่าแปลกใจที่อันวาอิบราฮิมเนี่ยเป็นคนเสนอสายสัมพันธ์เข้ามาหานายกทักษิณ
อืม
นายกทักษิณเคยพูดกับผมเป็นการส่วนตัวว่า
ครับ
ก็ไม่นึกว่านายกอันวาเขาจะน่ารักรู้จักนะรู้จักแต่ว่า
ครับ
เมื่อก่อนเขาเป็นเพื่อนประชาธิปัตย์อะอันวาอิบราฮิมเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อนของเขาอย่างคุณองอาจคล้ำไพบูลย์คุณอะไรทั้งหลายซึ่งไปเรียนอยู่ที่สแกนดิเนเวียด้วยกันนะ
ครับ
เขาเป็นเพื่อนสนิทกับทางประชาธิปัตย์
อืม
เขาเป็นยุวะ ของพรรคอัมโน
อ๋อ
เหมือนที่คนเหล่านี้เป็นยุวะประชาธิปัตย์
อ๋อครับ ครับ
เขาเป็นเพื่อนกันมาแต่เป็นเพื่อนนักเรียน
อ๋อ มันจะเป็นสาย ๆเนาะ ใช่ไหมครับ
สนิทกันมาเป็นสายสาย
ครับ
activist สายนักกิจกรรมซึ่งคุณทักษิณไม่ใช่
ครับ
ก็นึกว่าคงจะคนละต่างน้ำต่างสีปรากฏว่าคุณรัฐยื่นสายสัมพันธ์มา
ครับ อืม
ผมเลยต้องเดาว่าคุณอันวาก็น่าจะคิดว่าเวลาตัวก็น้อยละ
อืม ๆ
ก่อนหน้าที่จะเป็นนายกตอนอายุสี่สิบมาเป็นทีเจ็ดสิบกว่า
ครับ
เสียเวลาไปสามสิบปี
อืม
เพราะนั้นก็มีเวลาแล้วที่จะไปลองผิดลองถูกกระโดดไปหาคนที่คิดว่าเป็น chemistry ที่จะประสบความสำเร็จคุณอันวาก็ต้องคิดว่าคุณทักษิณเป็นคนนั้นเพราะนั้นความสนิทน่าจะไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ทางประวัติศาสตร์
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าคู่ นายกทักษิณกับสุลต่านบอเกียนี่
ครับ
นี่เขาเพื่อนซีกันเลย
เพื่อนซี้คำนี้เลยใช่ไหมครับ?
เอางี้ละกันว่าผมเคยเล่าให้ฟังนิดนึงแต่
ครับ
ที่เนี่ยจะมีเวลาเยอะกว่า
ครับ
เมื่อตอนประชุมเอเปก ที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพครั้งก่อนนู้นนะครับ
อือฮึ
ครั้งที่นายกทักษิณเป็นเจ้าภาพเนี่ย และประธานาธิบดีสหรัฐยังเป็นบุชจูเนียร์
ครับ
ปูตินก็ยังเป็นผู้นำรัสเซีย นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเป็นคุอิซึมินะครับ ก็ปรากฏว่าผู้นำท่านก็สนิทกันหมดทุกคนนะแต่แน่นอนก็เหมือนพวกเราซึ่งจะมีคนที่สนิทกว่า
ครับ
ท่านก็ค่อนข้างสนิทกับกษัตริย์อับดุลลา
โอ้
ของจอร์แดน
ครับ
สมเด็จพระราชาธิบดีโบลเกียของบรูไนแล้วตอนนั้นประธานาธิบดีเขาจะว่าเอกวาดอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ท่านทักษิณขับรถ ไปที่โรงแรมที่พักของผู้นำแต่ละคนต้องติดต่อเป็นการส่วนตัวแต่ตอนหลังทราบว่ายังไม่ได้ติดต่อ
ครับ
security แต่ละคนเลย
โอ้ โอ้
และไปรับเพื่อนสี่คนไปเที่ยว อาร์ ซี เอ
<laughs> เล่าได้ใช่ไหมครับ?
แล้วได้
ครับ ผ่านมาแล้ว
ท่านไปดื่มกันไป ไนท์คลับเต้นระบำที่อาร์
ครับโอ้โฮ
ซี เอ
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจมากเพราะว่าก็มีเด็กเล็กซึ่งไม่รู้จักว่าเป็นใคร
เออ ๆ ๆ ๆ
มีเด็กเข้ามาจีบคิงอับดุลลาด้วยนะในตอนนั้นนะ
โอ้ครับครับ
หลายเรื่องเชียว security ก็ตะลีตะลาน สมเด็จพระราชาธิบดี
ครับ
หายไปสองพระองค์
อืม
ประธานาธิบดีหายไปคนหนึ่งนายกหายไปคนหนึ่งก็วิ่งไล่ตามแล้วมาเจอที่
ครับ
อาร์ ซี เอ
หน่วยรักษาความปลอดภัยไม่รู้
คือความใกล้ชิดตรงนี้มันเกิดจากความสัมพันธ์ส่วนตัว
ครับ อืม
personal relationship
ครับ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าท่านทำอะไรเสียหายท่านก็มาเที่ยวมาดูว่ากลางคืนเป็นยังไงอะไร
อืม ครับ
มาดื่มกันนิดๆหน่อยๆแล้วเสร็จแล้วก็กลับสำหรับสองพระองค์ที่เป็นมุสลิมท่านอาจจะไม่ได้ดื่มด้วยก็ได้แต่มาดูสังเกตการและพูดคุยกับประชาชนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ ครับ
ยังจำได้เลยว่า เด็กผู้หญิงที่คุยกับคิงอับดุลลาเนี่ยคุยแบบชื่นชม แล้วก็ได้ยังมาถามตำรวจที่ตามบอกว่าป๋าคนนี้เป็นใครก็น่ารักมากบุคลิกก็ดี
อืม ๆ ๆ
แล้วตำรวจก็ตอบว่าป๋าเป็นพระมหากษัตริย์ของจอร์แดนเด็กก็งงแล้วก็ขึ้นรถกลับเนี่ย
โอ้โฮครับ อืม
ก็มันก็มีเกร็ดเรื่องแบบนี้ซึ่งทำให้ก็เชื่อว่าทำให้ถ้าคุณนึกถึงความหลังกันนะนะในครั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันแสดงเห็นว่าท่านนายกทักษิณเนี่ย ท่าน เป็นคนที่ อย่างที่ฝรั่งเขาเรียกว่า keep name above the title คือหมายความว่าอย่าให้ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นตัวนำไป
อืม ครับ
ว่าเก่งตำแหน่งนี้พี่ตำแหน่งนี้แล้วเราคบกันแบบตำแหน่งเพราะใต้ตำแหน่งเรามีความเป็นเพื่อน
ครับ
มีความเป็นพี่เป็นน้องซึ่งท่านเก็บตรงนี้ไว้ได้อย่างดี คนเอเชียด้วยกันด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ก็เรียกว่าบรรยากาศในการ พบปะกันเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจะเป็นการฟื้นความรู้สึกเพื่อนเก่า
อืม
ผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
ครับ
แต่ผมเชื่อว่า คงจะใช้เวลาไม่นานเลยในการที่เรา break the ice
อืม
หรือสร้างบรรยากาศในการพูดคุย
ครับ
ความมีมิตรภาพมาก่อนความที่เป็นผู้นำที่มีประสบการณ์ยาวนานความที่เป็นผู้อาวุโสด้วยกัน
ครับ
พอที่จะรู้ว่าอะไรมัน อย่ามาเสียเวลาอะไรมันใหญ่อะไรมันเล็กทำให้การเข้าเรื่องนี้น่าจะดีกว่า
ครับ มองตาก็รู้ใจไหม คำไทยน่าจะเป็นแบบนั้นไหมครับ?
น่าจะอย่างนั้นนะ
ครับ
น่าอย่างนั้นนะก็ ก็แหมคนก็ กินด้วยกันเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะพูดคำนั้นได้นะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.